เฮ็ดหยังอีก อ้าว
เอา เทสตั๋วเนาะ
ตำรวจสิบ่จับบ่
เฮ้ย เฮาเฮ็ดอยู่ในบ้านเฮา เฮาบ่ได้ไปเฮ็ดอยู่ใกล้โรงพัก เพิ่นมาสิจับ
เดี๋ยวหาเพิ่นขี่รถมาเพิ่นก็สิว่ามีการชุมนุม
บ่ได้ชุมนุมซุมหยังดอก สิเปิดเทสคลิปตั๋วเนาะ เฮ็ดคลิปลงช่องแล้ว มันเสียงเป็นจั่งใด มันดังดีดังม่วนดังเป็นตาฟังอยู่บ่นะ
ตู้หยังนี่คือบ่มียี่ห้อ
ฮะ ตู้ลำโพงนี่แหล้ว
เออ ก็บ่ได้ว่าตู้กับข้าวดอกเว้ย
สวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการครับ กำลังสิต่อเครื่องเสียง ต่อตู้ลำโพง ฟังเสียงคลิปนะครับ
บ่ เจ้าเคลียร์ตู้กับข้อยก่อน
ฮะ
เจ้าเคลียร์ตู้กับข้อยก่อน
ตู้มันเป็นตู้ บ่แม่นตู้เฮ็ดเองเด้นี่ ถึงสิบ่มีแบรนด์ก็ได้ มันเป็นตู้ DIY คือมันตู้เฮ็ดเอง
บ่แม่นตู้กับข้าวตั๋ว
บ่แม่นตู้กับข้าว ตู้นี่เฮ็ดแต่โดนแล้วล่ะ แบบว่ามักเครื่องเสียงเนาะ ก็เลยศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับระบบเสียง เกี่ยวกับเรื่องราวของเสียงทุกสิ่งทุกอย่างล่ะ บาดนี้ได้พอมีความรู้แหน่ก็เลยอยากลองวิชาหั้นนะ ก็เลยให้ช่างเขาตีตู้ให้ เอาดอกเอาหยัง เน็ตวงเน็ตเวิร์กมาใส่เอาเอง เลือกสรรวัสดุทางในเอง อันนี้ก็ตะแกรงช่างโก้ 9 นิ้ว คนรู้จักดีช่างโก้ 9 นิ้ว สั่งมาเปิดฟัง เป็นตู้ เขาเอิ้นหยังอะ ตู้ครูบาอาจารย์ก็บ่แม่นดอก เป็นตู้แบบว่าวัดความรู้เจ้าของนะ พอประกอบแล้ว เสียงออกมาก็ถือว่าอยู่ในขั้นที่น่าพอใจ ก็เอาไปออกงาน ไปใช้รับงานจริงก็ได้นะ บ่แม่นแต่ฟังแต่อยู่บ้าน
แล้วเอามากางเฮ็ดหยัง
กางนี่ ต่อนี่สิฟังเบิ่งคลิป พอดีเอาคลิปบันทึกการแสดงสดมาเฮ็ดลงช่องยูทูบ ก็เลยสิฟังเบิ่งว่าเปิดใส่เครื่องแล้วมันสิเป็นจั่งใด เพราะว่าตอนเฮ็ด ตอนตัดต่อนั่นตัดต่อใส่หูฟังอะนะ หูฟังก็บ่แม่นหูฟังราคาสูงปานใด ก็เลยอยากรู้ว่าเสียงมันออกมาใส่เครื่องเสียงแล้วมันสิดังดีบ่ ซั้นเด้ เดี๋ยวนี้
ไปไสบัดนี้
ไปเอาไอแพดก่อน พู้น พามันเบิ่งเครื่องก่อนจักคราวหนึ่ง
ให้ข้อยถ่ายอยู่พี้บ่
ฮะ
ถ่ายอยู่พี้บ่
เออ ถ่ายเบิ่งเครื่องนั่นล่ะก่อน ติดแล้วบ่ไฟ ว่าอยู่
ไฟแช็กเท่านั้นแหล้ว
แอมป์คือจั่งบ่เสียนะ คือเปิดบ่ติด บ่ได้แท้ บ่ได้เสียบปลั๊ก
เสียนี่หมายถึงว่ามันบ่อยู่นี่แล้ว
บ่แม่น หมายถึงว่ามันชำรุด เกิดการเสียหาย บ่ได้มีหยังเด้นี่ มีแต่สายนี่ เห็นบ่ที่เว้าไว้รอบก่อนนี่ สายตัวซอยเสียง ไสล่ะ มาเบิ่งใกล้นี่ นี่ ซัมเมอร์ สายเปิดเพลงซัมเมอร์ผ่านกล่อง DI เพราะว่าตูดแอมป์มันบ่มีหัวเสียบแบบนี้นะ ก็เลยมาผ่าน DI เป็นตัวแปลงกล่องแปลงสัญญาณซื่อๆ นี่
เปิด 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 เอ้ย
เสียบสดๆ เลย
ไทบ้านสิฟาดค้อนบ่
โอ้ย มันก็เป็นได้ฟังเนาะ เดี๋ยวสิพาไปฟังคลิปน้องนุ่ง เพิ่นลำไว้ บันทึกเสียงไว้
ไวไว
เปิดแล้ว ห่วย มันคือดังแฮงแท้ เปิดน้อยเดียวไงนี่ บ่เปิดแฮงไงนี่
ดูละนั่งดูเดือนเพ็ญ ลอยเด่นละอยู่บนละน้ำหา เฮ็ดเถิงวาสนา
ไฟขึ้นน้อยเดียว
โคสานี่หา โออะนิจจาชะตาคนจน โออะนิจจาชะตาคนจน จนเงินละเข้ามาจนรัก จนรักและอยากได้คนจน ให้เราอยากเกิดมาจน เลือกได้และอยากเกิดอีกคนนะ จะหนีความจนเป็นลูกเศรษฐี จะหนีความจนเป็นลูก
เป็นจั่งใด จะว่าพอฟังอยู่บ่
คืออยู่
คือเนาะ
ข้อยเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำให้กินอยู่ดอก
โอ้ ไคอยู่เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำ บ่ว่า
ให้ข้าวให้น้ำวะ
บ่ว่าเกลือเนาะ
บ่ถึงขั้นเกลือ
ขอให้ใจดีมาเป็นแฟน ขอให้ใจดีมาเป็นแฟน มาอยู่กลางดวงใจ มาอยู่ใกล้แนบหา ฮักบ่จืดบ่จาง
เดี๋ยว
พอก่อน พอก่อน
เดี๋ยวค่อยฟัง เจ้าฮู้บ่ หัวหน้าสายหื่นลาวเป็นหัวหน้าทีมดนตรีสายหื่นเมืองอุบลเด้ หัวหน้าสายยงอะนะ
ก็เบิ่งจากมุมกล้องลาวแต่ละเทื่อก็สิสมกับชื่อวงลาวอยู่ดอก
เออ
เมืองอีสาน
นี่ทีมงานดนตรีเรา
อยู่เต็มสองฝ่ายมือ เฮามาพากันสร้างรักษาสืบต่อ ของดีมีอยู่แล้วอย่าไล่ผิด
หัวหน้าสายหื่น หัวหน้าชัยยงสายหื่น
ทีมงานสองซาวด์
โอ้
ร่วมกับสายหื่นการดนตรี จีรพลต้นแก้ว แสงนภาสำเภาแก้ว พร้อมด้วยน้องนางแดนเซอร์สาวสวยจากทีมงานดุษฎีแดน ขอชูมืออันสูงเกียรติของมิตรรักแฟนเพลง
ฟ้อนนี่แหละ
เชิญชมการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานได้ ณ โอกาสนี้ เชิญครับ
เข้าท่าบ่เจ้าวะ
บ่แม่นเฮือ
เอ้า พอฟังอยู่อะ
ก็พอฟังอยู่
เอ้ย ตู้ DIY ข่อย ตู้ DIY by สองซาวด์
เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นก็ตอบมาดอก
ว่าเข้าท่าบ่ แต่ว่าตู้ตัวนี้สิมีราคากว่าตัวนี้แน่น้อยหนึ่ง ถึงจะเฮ็ดพร้อมกันก็ได้
อ๋อ เพราะว่ามันมีอันนี้เนาะ
เพราะว่ามันด่าง <laughs> ตู้ตัวนี้มันด่างนะฮะ มันก็สิราคาสูงกว่าตู้ใบนี้แน่ คู่หนึ่งเฮ็ดทั้งเบิดสองคู่ คู่หนึ่งไปถวายวัดเฮ็ดบุญ อันพระครู
เอาไปโปรดวัด
บ่แม่น พระครูเพิ่นอยากได้นะ ยามเทศน์ ยามอันสวดมนต์ถวายข้าวถวายจังหันหยังซี้นะ ก็เลยไปทำบุญคู่หนึ่ง ยาคูถืกใจหลาย
เอาลิงก์เพลงเด้อ เอสิแปะไว้ให้อยู่ใต้คลิปเด้อ
เออ เอาคลิปหัวหน้าไซยงนำแหน่เด้อ คลิปน้อง
จากบ่าวขอนแก่น ส่งเสียงนี้มาตากระ
กะสิฟินโพด ลาพี่ลาน้องซะก่อนไว้ ให้เพิ่นไปฟัง
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามผลงานทางช่องสองซาวด์นำแน่เด้อครับผม สวัสดีครับ